ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะแต่ว่า,อาพอเวลามันมีพอเวลามันมีข่าวออกไปเนาะเขาเรียกว่าอะไรดีบางครั้งค่ะคนคนที่เขาอ่านข่าวเขาก็อาจจะเชื่อไปแล้วก็ได้นะักในสิ่งที่แบบพี่เขาไปแจ้งเอาไว้ไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันควรจะต้องมาแจกแจงนะว่าอะไรที่ถูกต้องแล้วอะไรที่ไม่ถูกต้องไรเงี้ยมันควรจะต้องมาบอกให้ทุกคนเข้าใจว่าที่พูดไปมีอะไรถูกบ้างมีอะไรผิดบ้าง เพราะว่าพูดไปเฉยๆตอนนี้คนก็ไม่รู้อะไรคืออะไรคือความจริงเนาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆควรจะมีการแจกแจงนิดนึงว่าที่ว่าที่พูดไปอ่ะอันนี้ไม่ถูกนะครับอันนี้ผมเอ่ออันนี้ไม่เป็นความจริงคับอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นน่คนก็อาจจะเชื่อก็ได้นะว่าว่ามันเป็นไปตามที่ที่เขาบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เองอ่ะเบนก็คิดว่าเบนบริสุทธิ์ใจมากๆเลยเพราะว่า ถ้าอย่างที่เบนบอกไปนะถ้ามีหลักฐานอะไรนะว่าเป็นไปคลินิกตรงไหนมีรูปมีวันที่มีภาพตรงไหนนะเปิดเลยจากคลินิกทุกคลินิกต้องมีอยู่แล้วภาพกรงจอนปิดอะ่ะเอามาได้เลยนะเพราะว่าเป็นรู้สึกว่าแบบอยากพูดแล้วก็ทิ้งไปอะ่ะเพราะว่ามันไมน่มันไม่โอเคอะ่ะคือพูดเสร็จแล้วก็คนก็เชื่อไปแล้วว่ามันมันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะให้จริงจริง ขอดูแลวเปิดให้ทุกคนดูเลยว่าเราไปทําจริงๆมันจะดีกว่านะอะไรอย่างนี้เพราะว่าออจะพูดยังไงดีอ่ะเพราะว่าเวลาเราพูดเราเหมือนเราแก้ตัวไงว่าเราไม่ได้ทํานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามีอะไรที่มันสามารถยืนยันได้เลยจะดีใจมากแล้วถ้ามีจริงๆนะจะยอมรับว่าทาด้วย เพราะว่าถ้ามันมีหลักฐานข้ามาแต่เนี้ยตั้งแต่ตุลาแต่งที่เป็นบุตตั้งแต่เป็นเริ่มที่จะแบบว่าคุยกันทั้งชาติมันไม่ได้เข้าคลินิกเลยไม่มีการไปทําอะไรที่คลินิกเลยไม่ได้แบบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ดูดไขมันไม่ได้สลายไขยมันไม่ได้ใช้เครื่องไม่มีอะไรที่ทําเกี่ยวกับ น้ำหนักเลยนอกจากการดูแลตัวเองก็คือหมายความว่าเราก็ทานอาหารอย่างที่ควรจะต้องทานเนาะแล้วก็เวลาไลฟ์นะเบนก็จะพยายามบอกตลอดว่าเบนกินยังไงเพราะว่าเราก็เราก็บอกไปว่าเออวิธีกินเรากินยังไงเราก็เล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามีอะไรบ้างอะไรนี้นะคะแล้วก็เราก็กินผลิตภัณฑ์จริงๆอะไรอย่างะะเ,าเางี้ยก็เบนก็ไม่รู้เพราะว่าเบนต้องเข้าใจนะเพราะว่า,วาเวลายอยู่ในวงการบันเทิงมันก็ต้องมีบ้างแหละคนที่มันแบบถูกจ้างแล้วก็ไม่ได้กินจริงๆไม่ได้ทําจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่เพอ่อไม่ใช่เรานะเราพูดตรงนี้เลยว่าไม่ใช่เราเพราะว่าเราเป็นคนพูดแล้วเราทําจริงเราบอกแล้วเวนกรรมมีจริงค่ะทุกคนเพราะว่าทําอะไรจะได้แบบนั้นนะคะแล้วก็ไม่รู้อะเป็นไม่รู้จะพูดยังไงแต่เป็นแค่รู้สึกว่า,เ,าเวลาพูดอะไรไปแล้วต้องรับผิดชอบในคําพูดด้วยเนาะโตโตกันแล้วอะคือต้องรับผิดชอบว่าสิ่งที่พูดไปถูกไหมแล้วก็ต้องมาแจกแจงให้ทุกคนได้เข้าใจว่า,อ,าอันนี้ไม่ ไม่ผิดนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะพูดยังไงเออเอาจริงๆเป็นเครียดนะคอเป็นรู้สึกว่ามันก็มีผลกับกับความเป็นเราอะเพราะว่ากว่ากว่าที่เราจะทําอะไรแต่ละอย่างอย่างเงี้ยก็ความเชื่อถือมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆอะมันไม่ใช่แบบพูดเราควรจะเชื่อเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าความมั่นใจในตัวเป็นหายไปแล้วต่อไปสินค้าอะไรจะจ้างหรอ คนอื่นเขาก็ต้องบอกว่าแม่เนี่ยพูดแล้วไม่ได้ใช้จริงเยงคนนี้โกหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่แบบ30ปีที่สร้างมาคือคนหน่งอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปัญญาอ่อนนะแต่สำหรับเบนไม่ใช่นะการที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างที่จะออกจากปากเบนเบนคิดแล้วทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดนะ ช่วยมาเคลียร์ด้วยว่าอะไรถูกหรือผิดพูดจริงหรือไม่จริงเป็นไม่ชอบทะเลาะกับใครนะแต่ว่าก็ไม่ชอบโกรธเหมือนกันเพี่เล่ที่เป็นตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่หรือติต่อจากคนที่เขาไปไม่ได้รับการติดต่ออะไรเลยไม่ได้รับเลยถ้าได้ไปกับของพี่เล่เองถ้ากระบวนการทางกฎหมายเราจะไปถอดอไบ้างเพื่อที่จะในที่สุดว่าแสรงความรู้สึกแว่าเราไม่ได้เป็นหนัง คนนี้ถึงบอกว่าพูดไปมันเหมือนแก้ตัวไงเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้ามีหลักฐานอะไรที่คิดว่ามันแบบมันทําจริงๆอะ่ะที่ฉันโกกหกอะไรอย่างเงี้ยเอามาสิจะได้ดูด้วยกันแต่ว่าหมายความที่จะอธิบายให้ฟังทุกอย่างในสิ่งที่เขาสงสัยได้ได้เลยพพเพราะเบนน่าเ,เป็นบอกเราเบนเป็นคนพูดจริงและเป็นทําจริงนะคือถ้าเกิดเราพูดอะไรในที่ในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ทําอ่ะ มันก็อายนะเอาตรงๆแล้วสังเกตได้เบนไม่ใช่คนรับพิเซนเตอร์แบบอยากจะรับอะไรก็รับนี่คือคิดหมดแล้วว่าอะไรควรรับแล้วอะไรที่มันเหมาะสมแล้วเราใช้ได้จริงแล้วเราถึงจะบอกต่อเม่นี่ไม่ได้เห็นแก่เงินอย่างเดียวนะพูดตรงๆเพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าการทํางานทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นเลือกแล้วน่ะไม่ใช่แบบอาจ้างมาสัรับหมดอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่คนแนวนั้นอะ่ะเออ เอาจริงๆเลยนะตั้งแต่ที่มีข่าวมาเป็นไลฟ์รือว่าแบบเวลาไปออกรายการอะไรเงี้ยก็ยังยังไม่ค่อยจะมีใครว่านะอันนี้เป็นเป็นเอาซะว่า80%ดีกว่าที่เขาแบบให้กําลังใจว่าเออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สําหรับเราอะเราแค่รู้สึกว่าจะพูดยังไงดีคือเราอยู่มาไม่ต้องรักไม่ได้ว่าเลยแต่ไม่ชอบให้คนเกลียดเขา้าใจไไม่ชอบให้ความความ เชื่อมั่นในตัวเรามันหายไปอ่ะเออมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบที่จะทําให้คนแบบว่าเออรักแล้วก็อยู่ตรงนี้มาแบบมันหลายปีนี่ออกมาแมว่าสิ่งที่พี่เ็นซีเลยนจะมที่งเรื่องนีมากที่ความน่าเชถือถูกคือมันมันเป็นไปหมดเลยนะถ้าเมื่อไหร่เพราะว่าอาจสมุเป็นทารายการอยู่ตอนนี้ลูกค้ามานั่งอ่ะลูกค้าเขาไม่ได้จ้างเบนอยู่แล้วถูกปะเขาก็มีคนมาคุยแต่ว่าเบนเป็นพิธีเป็นพิธีกร งั้นหมายความว่าถ้าเกิดต่อไปเป็นทําพิธีกรหรือว่าเป็นทํางานอะไรพูดอะไรไปคือกลายเป็นแบบหน้าก็จะเป็น question mark ว่าแม่คนนี้ดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะอะไรอนยะ่างเงี้ยเออไม่รู้สำหรับสาหรับเบนเป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบพูดไปเถิดเดี๋ยวพวกนี้ลืมไม่ไม่รู้คนอื่นลืมไหมแต่เบนไม่ลืมนะไม่ใช่คนลืมเรื่องแบบนี้นะรู้สึกว่ามันมันไม่โอเคอะ่ะคือสําหรับเราเรารู้สึกว่า ถ้าจะทาอะไรคนอื่นอะ่ะคือขอให้คิดให้ดีก่อนอะ่ะนอกปะแล้วก็ขอให้ดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ใช่แบบว่าคุณอยากจะทําอะไรก็ได้อย่างนี้มันมันไม่ได้นะะเพราะว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่เรายังต้องมีลูกที่เราต้องทำมาหากินอยู่อะ่ะแล้วอาชีพเราคืออาชีพของการเชื่อถือและการที่มีคนรักและเคารพเราเนอ,อะปะแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันหายไปคือมันไม่รู้อะ่ะเป็นก็แค่รู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นเรื่อง ไม่ไม่ค่อยโอเคสําหรับเราเลยอะ่ะแล้วเาก็ยังไม่ได้เชอบอ้ยังเลยคือยังไม่มีการได้แล้วเขาก็เออเหมือนกับยังไม่ได้มีการอธิบายว่าสรุปแล้วที่เขาพูดมาทั้งหมดมีอะไรจริงบ้างมีอะไรไม่จริงบาง้างเราก็ไม่อยากถ้าถามพี่เมนท่ให้พี่เมนอธิบายว่าอะไรที่เขา ไม่ได้ผ่ากระเพาะค่ะไม่ได้ฉีดสลายไขมันค่ะไม่ได้เข้าคลินิกค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายเกินจริงค่ะเพราะว่ากินจริงๆ2เดือนเป็นลง10โลจริงคือเป็นไม่รู้ว่าเ็นจะอธิบายยังไงแต่ว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเป็นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่เจอเป็นตลอดเพราะเนก็ออกรายการสดเนาะเป็นรายการเป็นรายการสดที่มาตลอดเพราะฉะนั้นน่ะทีมงานจะเห็นแหละว่าพัฒนาการในการผอมในการอ้วนของเบนน่ะมันมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ เป็นก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังตลอดว่าเฮ้ยพี่อันนี้เวิร์กว่ะกินแล้วมันเอ้ยมันดีว่ะอะไรเงี้ยเราก็จะมาคอยบอกคนอู่นตลอดอะไรเงี้ยคือเราแค่สิ่งที่สิ่งท,งที่ที่สงสัยกันนะคะคือเราแค่เราตอบไปหมดแล้วเน้อนว่าเออเราไม่ได้ไม่ได้ไมดีอะไรเลยแล้วก็ในตัวอิชา่าในตัวผลิตภัณฑ์เองอนี่ยก็ไม่ได้มีสารอะไรที่มันผิดปกติหรือผิดกฎหมายอะไรเออเพราะว่ามันก็เขาก็ไปตรวจแล้วมันก็มีออยอมีทุกอย่างปลอ,อดภัยดีอะไรเงี้ย แต่สําหรับเ็นก็เข้าใจนะสําหรับคนที่อาจจะลดไม่ได้อย่างเราอะ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าขี้โมอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ลองไปถามคนที่เขาลดได้ดูนะว่าเขาก็มีนะคใช่คือโอ๊ยจะพูดยังไงคือสําหรับคนที่อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อไปดลองลองไปดูรีวิวเขาก็ได้นะว่าเออบางคนที่เขาลดเขาลดจริงไหมแล้วว่าเขาลดเขาลดยังไงคือบางคนที่แบบกินเข้าไปอะ่ะแล้วก็ชีวิตยังเหมือนเดิมคุณยังกินบุฟเฟ่ต์ตอนสามทุ่มอะ่ะ ไม่ผอมไม่ต้องซื้อเฟืองตังแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะผอมนะเอาใจมาก่อนเราขายกันแบบตรงๆเนาะเราไม่ขายของเนาะคือเราทุกครั้งที่พูดนะจะบอกว่าต้องดูแลเรื่องอาหารด้วยนะเอ่อถ้าเกิดคุณลดปริมาณอาหารลงอะยังไงน้าหนักมันก็ลงแต่ถ้าคุณกินเท่าเดิมมันจะลงไหมอะใช่าะมันเป็นต่วช่วยคู่ในการลดน้าหนักไป พูดอยู่แล้วว่ามันคือตัวช่วยไม่ได้บอกว่ามันคือยาลดน้ําหนักเลยคือเราจะไม่เคยพูดแลยว่ากินแล้วมันจะผอมอะไรเงี้ยไม่ไม่เคยพูดเลยนะแต่ว่าเราจะบอกตลอดว่าถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินลดปริมาณการกินลงนะลดน้ําตาลลงนะมันจะช่วยได้ซึ่งเราทําเองแล้วเราก็ได้ผลที่เบนเห็นอาทิตย์ที่แล้วเห็นเราเสพตาดกับเมื่อด้วยอะไรที่มันรู้สึกเหมือนว่าอ่านกันใจที่แบบว่าร้องไห้แบบเอยคือเป็นรู้สึกว่าเหมือนที่เป็นบอกอ่ะ เวลาที่เราทํําทาความดีเนาะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ทําความดีตลอดเวลาหมายความว่าเราไม่ชอบทะเลาะกับใครไม่เคยแบบไม่เคยไปหาเรื่องไม่เคยเอาเปรียบใครไม่เคยด่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ของเรามาแบบดีๆตรงๆอ่ะนะเป็นก็เป็นคนตรงนะหมายความว่าอ่ะอันนี้จริงก็บอกจริงอันนี้ไม่จริงก็บอกไม่จริงอ่ะเป็นคนแบบถามอะไรมันก็จะตอบตรง,ตงๆแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าการที่เราโดนกล่าวหาหรือโดนอะไรที่มันแบบเหมือนเป็นการรังแก่ะรู้สึกว่า <c oughs> อัออดจังเลยอ่ะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือแบบเสียใจก็เสียใจโกรธก็โกรธแล้วมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าแบบเ <c oughs> วลาเราไม่ได้ทําอะไรผิดแล้วมันเหมือนคนแบบมึงตอบมาว่ามึงผิดอย่างเงี้ยใช่ปะมัน <c oughs> ตอบไม่ได้ก็มันพูยังไงดีวะ <c oughs> เออไม่ได้ทำเพราะฉะคือ,ค,อคือบางทีก็รู้สึกว่าแบบเออมันจะต้องได้รับความกระจ่าง คนทุกคนต้องได้รับการอธิบายว่าเอออันนี้มันจริงไหมอ๋อเข้าใจแล้วมันจริงนะมันไม่จริงนะมันถึงจะจบฉันก็เลยบ,บแต่อันนี้มันไม่มีการอธิบายใดๆจากจากอีกฝั่งนึงว่าอตกลงที่ผมพูดไปมันไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ยังคิดในใจว่าแบบถ้าทําผิดก็ต้องขอโทษนะจริงๆนะคือเวลาเราพูดอะไรผิดเราขอโทษคนได้นะไม่ต้องอายพูดตรงๆเพราะว่าเหมือนเราเองเราโตแล้วว่าเราทําผิดเราต้องขอโทษลูกเลยอะ แต่ถ้าทำผิดขอโทษได้นะจริงๆคุยกันได้ไม่ต้องไม่ต้องออกหน้าก็ได้แต่คิดว่าควรจะต้องขอโทษเพราะว่ามันมันไม่โอเคอ่ะเออสำหรับเบนก็น่าจะใช่นะคือเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเปล่าก็ไม่ใช่ด้วยไม่ได้รวยไปกับเขาเลยคือถ้าขายแล้วรวยนะจะไม่ว่าเลยนี่คือแบบตังค์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เราจะนัดเจอเขาไหมาเพื่อที่จะไปเคลียร์ต่อหน้ามีสักทีขย,ยามาเพื่อที่ให้เรื่องมันจบเะได้ไม่ต้องมีการเคลต่อที่เกิดขึ้นอีล้เบนน่พูดเยอะเอาตรงนะจริงเบนไม่ได้อยากพูดเยอะเลยแต่ว่าวันวันนี้เรารู้สึกว่ามันแบบเราก็พูดเยอะแล้วอะ่ะคุณควรจะพูดมากแล้วก็ควรจะพูดในสิ่งที่ถูกต้องควรจะพูดในสิ่งในที่มันเป็นจริงนึกออกปะเออเพราะว่าเออ ยังไม่รู้เลยว่าทําทาไมก่อนอย่างแรกทําเพื่อ,อ,อแล้วก็ไม่รู้ว่าทําแล้วเรามีความสุขไหมไม่เถึยงว่าทํแล้วแล้วมีความสุขไหมอะไ,ได้อะไรหรอนอนหลับดีหรือว่ามันคืออะไรวะไม่เข้าใจไม่เก็ตอะคือรู้สึกว่าทำแล้วคุณได้อะไรหรอทําให้คนคนหนึ่งเสียใจทําให้มันแบบเราเป็นไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับสินค้าเลยอะมันไม่ใช่เจ้าของเข,งข,งขงาง้าใจปะวะคือเ้าเราเป็นเจ้าของแล้วเรารวยนยเราจะไม่ว่าเลยอันนี้ไม่ได้อะไรเลย เออแล้วโดนด้วยแล้วคุณได้อะไรก่อนเออทำได้อะไรจนถามมันเลยกระกถเรื่องครอบครัวเรื่องอะคุณน่นั่นมันรู้สึกยังไงบ้างอันนั้นมันก็เรื่องผู้ใหญ่แหละเวลาเราทําอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยนะผู้ใหญ่เขาก็จะถามแหละคือจริงๆมันก็อย่างเันก็ไม่ได้อยากจะไปพูดอะไรเยอนะแยะเนาะแต่แค่มันก็เข้าใจได้เพราเวลามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับถูกแจ้งความเหมือนเราทําอะไรผิดเราต้องอ่ะ,อะ เขาเรียกว่าอะไรวะก็อ่านแค่ภาคหัวเนี่ยเขาอ่านแค่เออคือความเข้าใจของแต่ละคนมันก็เข้าใจไม่เท่ากันเนาะใช่ไแต่ว่าพออย่างเงี้ยพอมันเกิดอย่างเงี้ยมันก็แค่รู้สึกย์ก็แบบมันต้องอธิบายนะมันต้องอธิบายแล้วก็ต้องต้องพูดนะอะไรอย่างเงี้นี่ส่วนนี้มันก็ที่เบนังไงบ้างเกีเรื่องยามสักหนเรื่องที่ผมเบนคงไม่เบนคงไม่อะไรหรอกครับเบนเออทางนู้นเขาก็อาจจะนิดนึงทางนู้นเขาก็จะรู้สึกว่ไม่ค่อยสบายใจใช่แต่ว่า แต่อย่างตัวไม่ได้เันเชื่อว่าคนในคนใกล้ตัวเบนน่ะเขารู้ว่าทําอะไรอยู่เขาก็ไม่ได้กังวลอะไรหรอกเขาแค่แบบเขารู้ว่าเบนทำอะไรอ่ะมันก็แค่มันก็แค่ไม่ได้ทําอะไรถ่ายของก็เลยงงว่าเออบางทีมันก็มันก็เป็นเรื่องใหญ่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเป็นไม่เป็นไม่บอกหรอกค่ะเป็นทำข้างหลังแล้วเดี๋ยวสําเร็จแล้วจะมาบ่อยเพราะว่า ไม่ชอบออกสื่อเยอะคนคนรู้จักเยอะแล้ว <c oughs> <laughs> ไม่ซีเรียส <laughs> เออเนาะถ้าทำก็เงียบๆเนาะถ้าทำถ้าทำสำเร็จแล้วจะมาบอกนะว่าทำอะไรได้บ้าง